เพชรกาฬสินธุ์ ต.หมอศรีครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมเก็บตัวซ้อมมานานครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหนครับไฟต์นี้
ซ้อมกับดาบรันสารคามครับ
อ๋ออยู่ดาบรันสารคาม
ครับ
มีใครเป็นคู่ซ้อมคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
โอ้มีเพชรเดินชนครับ แล้วก็พี่ๆในค่ายเยอะแยะเลยครับ
ช่วยๆกันเนาะ
ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
ผมอายุ17ครับ
เราสูงเท่าไหร่
170
น้ำหนักปล่อยๆมากี่กิโลครับ
ปล่อยๆมาประมาณ54ครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ผมเป็นมวยเข่าครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับ มนฝักใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
เคยเจอเขาป่ะ
เคยมาครั้งหนึ่งครับ
ครั้งหนึ่งเจอที่ไหน
ก็อยู่ แถวบ้านนอกครับ
ก็ต่อยบ้านนอกเนี่ยเหรอเป็นไงบ้างวันนั้นที่เจอเขา
ครับ ผมพลิกแพ้ครับ
ออกไปพลิกแพ้เขามาตอนนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ใช่ครับ ตอนนั้นก็50
อ๋อแบบว่า
51 50เนี่ยแหละครับ
ก็คือต่อยต่อยเลยช่างต่อยตอนนั้น
ไม่ครับ ปล่อย
ปล่อยต่อยกัน
ครับ ครับ
นานอย่างอันนี้
นานแล้วครับ
เป็นปีกี่ปีปี
เกือบปีได้ครับ
เกือบปีแล้ว
ครับเพราะว่า
อ๋อแพ้
ผมก็เก็บตัวซ้อมก็หลายเดือนเหมือนกันครับ
ก็คือแบบพอแพ้เขาปุ๊บเราเข้าฟิตซ้อมใหม่เลย
ครับ
แล้ววันนี้ก็เลยเป็นวันที่แบบ ได้มาต่อยเป็นรายการเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วเขามีอะไรอาวุธอะไรน่ากลัว
ก็ มีลูกเข่าขวางหน้าครับ
แล้วของเรามวยสไตล์อะไรนะ
อะไรนะครับ
ของเรามวยสไตล์อะไรของเรา
ของผมมันเข่าเหมือนกันครับ
อ๋อเข่าชนเข่าเลยแล้ววันนี้คิดว่าเราจะเปิดเกมกับเขายังไง
ครับ ก็ชวนทะเลาะไปเรื่อยๆครับ
ค่อยๆไปเรื่อยๆตามสไตล์เราเลย
ครับ ครับ
อ่ะเราต่อยมวยมา แล้วคือตั้งแต่ต่อยวันนั้นปุ๊บแล้วก็หยุดโควิดเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อแล้วเราก็อยู่ค่ายซ้อมเลย อ่ะเราต่อยมวยมารวมๆนี่กี่ไฟต์แล้วประมาณที่ต่อย
ก็100กว่าๆครับ
100 กว่าไฟต์เนาะเราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
ผมอยู่กาฬสินธุ์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ครับ ก็ช่วยเชียร์ช่วยให้กำลังใจด้วยครับ ผมทำเต็มที่ครับ
ครับขอบคุณมากครับ